วันนี้เราจะไปที่จัดหางานจังหวัดกัน เพื่อไปแจ้งรายชื่อเข้าระบบให้ถูกต้องตามกฎหมายกันนะ พร้อมกันหรือยัง
พร้อมค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พาแรงงานมาแจ้งรายชื่อเข้าระบบมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
หยุดก่อนค่ะ เดี๋ยวเชิญมาฟังรายละเอียดชัดๆทางนี้นะคะ
นายจ้างไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาที่สำนักงานจัดหางานนะคะ สามารถลงทะเบียนแรงงานต่างด้าวผ่านระบบออนไลน์ e work permit dot d o e dot g o dot t h หรือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กรมการจัดหางาน สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก เพราะแรงงานถูกกฎหมายปลอดภัยค้ามนุษย์